สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการชัดเจนนะคะ การมีโอกาสได้พบเจออุปสรรคหรือเรื่องพิสูจน์นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ช่วงนี้จะทำงานได้เก่งนะคะ มีความขยันมากขึ้น อดทนมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าผู้ที่มีอำนาจมากกว่า หรือคนที่มีอายุนะคะ จะเข้ามากวนใจนะคะ ทำให้ชาวเมถุนต้องจัดแจงแก้ปัญหา บางรายเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูคอยอิจฉานะคะ หรือคนที่ คิดไม่ซื่อนะคะ อาจจะ มีการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบผลงานของคุณเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายรายได้ยังไม่พอนะคะ ทำให้ต้องบริหารจัดการให้ดี ช่วงนี้นะคะ ก็เหมาะกับการประนีประนอมเจรจากับเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้นะคะ ด้านสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบนะคะ หรือปวดหลังปวดเอว เกี่ยวกับอาการปวดเมื่อยต่างๆ ส่วนบางรายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เกิดเจ็บป่วยกระทันหันได้ คนโสดสัปดาห์นี้ มีเรื่องของอีโก้นะคะ เรื่องของความเข้ากัน คำ คำพูดนะคะ หรือว่าความคิดที่อาจจะยังไม่ลงตัวมากนักนะคะ ต้องดูใจกันไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ บางคู่ก็เกี่ยวกับภาระงานที่มากขึ้นนะคะ ทำให้ความรักจืดชืดไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ